5 ท่ามหัศจรรย์ช่วยเซ็กแปลกใหม่ เตียงลุกเป็นไฟ เปลี่ยนกิจกรรมใต้ร่มผ้าแบบเดิมๆ ท่วงท่าซ้ำๆ ให้แปลกใหม่ จนคู่รักคาดไม่ถึง ด้วย 5 ท่วงท่ามหัศจรรย์ แม้จะพิสดารไปสักหน่อย แต่รับรองเผ็ดร้อนจนเตียงละลาย เนื่องจากไม่สามารถที่จะนำภาพมาลงได้แบบอลังฉางเพื่อประกอบความเข้าใจให้มันชัดเจนนะคะ จึงลงภาพประกอบเพียงเล็กน้อยๆ หวังว่าจะพอช่วยจินตนาการของคุณได้ เริ่มกันด้วยท่าแรกเลยทีเดียว สัตว์ป่าผู้อ่อนโยน ปล่อยให้ฝ่ายชายเป็นใหญ่ควบคุมจังหวะไปได้เลยสำหรับท่าสัตว์ป่าผู้อ่อนโยน เริ่มต้นด้วยการให้หญิงสาวนอนหงาย ยกขาขึ้น ประคองชายหนุ่มที่นั่งลงหลักปักฐาน ให้น้องน้อยของหญิงสาว โดยหันหลังให้ แม้หญิงสาวจะมองไม่เห็นใบหน้าของชายคนรักว่าสุขสมเพียงใด แต่อย่างน้อยก็รู้สึกถึงพลังรักและการแสดงความรักด้วยจังหวะที่เร่าร้อนโดนใจ 2. หมาน้อยกลับหลังหัน จินตนาการท่าด็อกกี้ไว้ในสมองเป็นภาพหลัก เปลี่ยนให้ชายหันหลังให้ฝ่ายหญิง แล้วเสียบอาวุธลงไปแทน ซึ่งจะดูคล้ายผู้หญิงรอรับอยู่ด้านล่าง ส่วนผู้ชายผู้ช่ำชองอยู่ในท่านั่งยองๆ บรรเลงความสนุกสนานอยู่ด้านบน แม้จะหันหลังให้กัน แต่อย่างน้อยอาวุธรักของทั้งคู่ก็ยังกอดเกี่ยวประสานความสัมพันธ์อย่างแนบแน่น ท่าด็อกกี้แบบยืนอาจธรรมดาเกินไปหน่อยสำหรับความพิเศษพิเศษในค่ำคืนวันพิเศษ เพราะเราต้องการให้มันสนุกมากยิ่งขึ้น ด้วยการที่ชายหนุ่มแปลงร่างเป็นผู้คุมพันธนาการสาวตรงหน้าให้อยู่หมัด โดยขณะที่ควบคุมจังหวะก็จับมือหญิงสาวไว้ทั้งสองข้างสำหรับความรู้สึกของฝ่ายหญิงอาจกลัวที่ใบหน้าจะทิ่มลงพื้น เพราะไม่มีมือช่วยประคอง แต่ถ้ามือทั้งสองได้รับการจับจูงจากชายคนรักแล้ว ไม่ว่าอย่างไรก็หมดกังวลว่าคนข้างหลังจะต้องปกป้องไม่ให้เกิดอันตรายกับตัวเองอย่างแน่นอน ต่อมา 69 ทิ้งดิ่ง เป็นอีกหนึ่งท่ามหัศจรรย์ที่ต้องอาศัยความเชื่อใจจากชายหนุ่มเป็นที่สุด แม้จะเป็นเพียงท่าสร้างอารมณ์กระสัน แต่ก็เรียกว่าเป็นกระบวนท่าที่สำคัญไม่น้อยเลยทีเดียว คิดภาพท่าเบสิก 69 เอาไว้ในใจ แล้วคูณความเสียวให้มากยิ่งขึ้น จากภาพฝ่ายชายนอนหงาย รับและมอบสัมผัสให้กับฝ่ายหญิงที่อยู่ด้านบน มาเป็น 69 แบบยืนตรง โดยฝ่ายหญิงจะต้องไว้ใจชายคนรักให้มากที่สุด ว่าเขาสามารถอุ้มคุณในลักษณะศีรษะดิ่งพื้น รอให้สาวๆมอบความสุขด้วยปาก และรอความสุขจากปากของเขาไปพร้อมๆกัน ถ้าสุดท้ายกันแล้ว ผู้หญิงขอเป็นใหญ่ อย่าปล่อยให้ผู้ชายควบคุมไปเสียทั้งหมด ถึงเวลาที่สาวๆ จะกลายร่างเป็นผู้ยิ่งใหญ่บ้างแล้ว เพียงแค่กดฝ่ายชายให้นอนหงาย ยกขาขึ้นคล้องร่างอ่อนแอน ที่พร้อมจะรับน้องชายแสนคลึกครื้นที่อยู่เบื้องล่าง โดยส่งความรักผ่านสายตาที่ประสานกัน จากนั้นก็พอคิดตามต่อเองว่า หญิงสาวที่อยากลองควบคุมเกมรักบ้าง จะสนุกสนานขนาดไหน เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับท่ามหัศจรรย์ช่วยเซ็กแปลกใหม่ จนเตียงลุกเป็นไฟ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคอลัมน์ไทยรัฐค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปนาน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไป กรุณากดติดตามด้านล่างด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ